ป๊าดพี่น้องต้นตาลคู หลังเวทีตัวนี้ โอ้ยออกมาว่าจะไปซื้อไผ่ไม้ยายแดงเห็นต้นตาลคู โอ้ยบักดาว่าอยากกินบักตาลปันใดเด้อขออยู่น้ำในเด้อครับไปเดี๋ยวสิพาไปซื้อไผ่มาดามแดงนะครับมึงเขาสิวาจังไหนเขาสิดีใจหรือว่าสิวางใดโอ้ยกินของกระเบิ่นเนาะแม่
พอนั้นย่างเซินอยู่เตะหน้าเขาเด้
พ่อแม่หัวตะหัวตะโพหนามาดูนี่บ่ทันได้บ่หยังเลยจะถาม
แม่นางดีๆเด้อ มาดามหน่อยกับโพ
ให้เพจมึงบล็อกเลย ให้เพจ
ป้าเจ้าคือบ่คุ้นแท้แม่
นี่เลยมึงได้หลายแล้วมาไล่มึงก็ได้มือละหลายแล้ว
โอ้ยไก่ข่อยได้แน่แม่
กินอยู่บ่ไปอีฮือ
มาอะไรก็ได้เยอะแล้ว
ตอน
ป้าดข่อยมีแนวมาเซอร์ไผ่เจ้าบ่คำบ่คุ้นกับลูกเนาะแม่
บ้านมึงไหนมาแม่มาคำบักคุณคำนี่กูนี่ต้องเป็นคนมาสู่ว่าคำบักคุณเนี่ยมาสู่หนักเนี่ย
ข่อยหยอกเราซื่อๆเด้อพี่น้องจะหมูรีข่อยเด้อ
โมลี่รถ
เอาเจ้าของที่รักไพ่นะ
ใช่หยังคือบ่เห็น
เอา
คือบ่เห็นหยังคือบ่เห็นหยังเลย
เธอไผ่ไม่ใช่แดงกัน
โอ้ซาบาท
ข่อยว่ามันจะไปได้นี่ฉันไม่เป็นหน้าที่แทน
โอ้พันหนึ่งหมดตัวนี่
เว้ยแมงวันตัวนี้ซาบาทพนาตา
เราเห็นหน้าสงสัยดิเราเห็นหน้าสงสัยคือคือคือแบบว่า
มึงอ่ะมึงไก่อ่ะ
ต้องเอานิ้วไหน
โอ๊ย
ต้องต้องเอานิ้วไหน
ฮะ
นิ้วกู
นิ้วนางข้างซ้าย
นี่นี่เอานิ้วดิเอานิ้วดิ
นิ้วนางกลาง
ฮะ
มันยังสิบ่ดีอะมันยัง
นิ้วโป้
เออนิ้วโป้อีหลี
ไง
โอ้ยแม่นิ้วใดก็ใส่ได้
เอานิ้วโป้เนี่ยมันคือจริง
บัวเอานิ้วนี่ล่ะ
ดูเด็
เอานิ้วนี่ล่ะมา
คือมาซ้อนกันมัน
เออ มันบ่เป็นหยังคนละคน
ฮะ
อุ้ย
มาฮะ
คือไดมา
ฮะ
ผู้ใดอีกอ่ะ
เอาจากเด้เฮ้ยอันนี้บ่รู้นำเด้ออันนี้บ่รู้ว่าของเขาใดเด้อจ้า
โอ้ยของฉันอันนี้ของหลวงลุง
เออ อันนี้มาอ๋อแบนลุงลุงอันนี้มาเซอร์ไพรส์ให้เราเด้อครับมามันมาให้เราเด้อสำหรับ
แบนหลวงลุง ของใครอ่ะฉันต้องขอบคุณใคร
ไม่บอกนะ ไม่บอก ไม่บอกว่าของใครเดี๋ยวเขาทักหาเองแหละ
อ๋อฉันต้องขอบคุณใครอ่ะ
มาทำหน้าที่ให้แล้วนะครับเซอร์ไพรส์
ไอ้มีห้องข่อยบ่
คุณนะคะ
ฮะ
มีห้องข่อยบ่
บอบอบอ
มีเอาบ่มีรางวัลขังเคียงแต่
อย่ามาสอ
เอากดบอกเด็ดเด้อค่ะ
หลังมัน โอ้ยหลังมันไข่เคี้ยงกันเมื่อคืนเนี่ยสาว
อหย่าง
อ้าวสองพวงของใคร ของเธอคนเดียวเหรอ
เออเออมีของฉันเลย
บ่มีจักอันครับ
ฮะ ของใครอ่ะของของนี่แม่ของของมาดาม
พี่อันหนึง
เฮ็ดแล้วแล้วตอนแรกคิดว่าจะได้ข้อไปให้อาน้อยทศพลจ่อย
เอาเราคือมันเถอะ
เขาก็เลยบ่ให้
อ๋อ นี่อันนี้ของแม่ยายแดงได้แล้วมันนี่หมานคักหมานก้อนหมู
เออ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณแฟนครับ อ่า มาดามแดงที่ให้เป็นซื่อกลางนะครับ ผมยินดีนะครับ
ขอบคุณบ้านฮักวายบีที่กำลังจะโอนให้ราชันตอนนี้นะครับ
แล้วไปอัน
กินน้ำมันน้ำมันสารพัดไปไหนเนี่ย
ได้อยู่
ได้อยู่แต่ว่าพวงมาลัยพวงนั้นเที่ยวมาจากไอ้บนนั้นบ่ได้เราไปให้ไออาร์
เนี่ย โอ้
เอาบ่
บอกฟัง
บ่รู้นำเด้อเฮ็ดแล้ว
ที่แรกเราบอกว่าที่แรกก็ให้มาแสนราชันลาเฮ็ดอามหน่อยทศพลก็เลยให้เขาจ่อยราชันได้บ่ได้ว่าซั่นว่า
เอา กูบอกเฟซได้จ้า
ของราศี
อืม ของอันของของแฟนครับ
อะไรของราศี
แวนครับเพื่อน
ครับผมก็ดีดีใจน้ำทุกคนครับที่ได้แต่ว่าเจมส์บอลยินดี
แต่ว่า แล้วทำงานหลังจาก
ให้บริการนะครับ
จ้า
ไปให้แม่
ลอยละหา
ให้แม่
ลอยละหาสิพี่น้องว่าต้องมาเห็นดอก
บอล่ะสิบร้อยละห้าสิบยัง.